สวัสดีค่ะพ้อกับ อันคนช่างฝันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กะ เป็นอ่าช่องใหม่ของภดาเองจ้ะเนาะค่ะเนาะเป็นช่องใหม่ของภดากะ ชื่อช่องอ่าคนช่างฝันเนาะค่ะเนาะ อ่ามาเด้อค่ะเด้ออันทักทายเนาะค่ะเนาะ อ่าอยู่ในนามเดียวกันล่ะค่ะคนช่างฝันกับอัน ภดาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอีกอันช่องหนึ่งของของภดาเองเนาะจ้ะเนาะ กะ มาเด้อค่ะเด้อมามื้อนี้กะสิมาทักทายพี่น้อง อ่ามาเปิดโตเนาะค่ะเนาะ ว่าอันเป็นของภดาเป็นเป็นอีกบ้านหนึ่งของยายภดาเนาะค่ะเนาะ ชื่อคนช่างฝันฝันให้ไกลเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ก็ฝากอ่าช่องใหม่ช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ ฝากอันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องมามามื้อค่ะมื้อนี้ก็สิพากิน แหนมคลุกเนาะค่ะเนาะแหนมคลุกแหนมข้าวเฮาล่ะค่ะแหนมคลุกแหนมข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อหิวคือเก่าล่ะค่ะไปเก็บเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดกลับมาก็หิวหิวจนตาลายค่ะพี่น้องมามามาบ่เว้าพร่ำทำเพลงเด้อค่ะบัดทีนี้ บ่เว้าพร่ำทำเพลง ก็สิ อ่า พามากินเนาะค่ะเนาะ พามากินแหนมคลุกเด้อค่ะพี่น้องข้าวแลงเนาะค่ะเนาะมามามาค่ะ หิวหิวหิวจนตาลายคือเก่าล่ะจ้า อืม อืม อืมอืม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อืม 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 ผักสลัดกรอบกรอบค่ะ อืม อืม พริกทอดใหม่กรอบกรอบค่ะหอมหินนี่นะ อืม อืม แซ่บๆค่ะ มาแล้วจ้ะเด้อ อืม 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 แซ่บค่ะ มันโดนกินเท่านั้นค่ะเนาะ อืม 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 พี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ อืมอืม อืมแซ่บแซ่บค่ะ หิวหลายกินบ่ปากบ่เนาะอือ อือ แซ่บ โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอัน ทุกๆท่านนะคะเด้อที่เบิงขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ที่เบิงมาแต่ต้นฮอดจบ คนจังฝันหรือว่ายายภาดาเนาะค่ะเนาะก็ขอบุญขอบคุณ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ กับโอ้ยเสียงนาฬิกา <laughs> กระดิ่งค่ะกิ่งกิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งกิ่งกิ่งนะคะเด้อน่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อ คนจังฝันสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ด คลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่ง อ่า อัน สิอันเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ อ่าก็อย่าลืมอันกดโอ้ย ปันพูดเว้าติดติดขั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 ดคือสิบ่เคยเว้านี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นอ่านว่าเป็นบ้านใหม่เพิ่นก็ เฮ็ด <laughs> บ้านใหญ่ก็ผ่านไปแล้ว บ้านอีกบ้านหลังหนึ่งเว้าบ่ออกเว้าบ่เป็นค่ะพี่นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่ง กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพื่ออันคนช่างฝัน หรือว่ายายภาดาจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ